มาทุกคนอันนี้ก็จะเป็นไข่มะตูมนะคะ นี่จ้ะ ต้มไว้ประมาณห้านาทีนะคะห้านาทีมันก็จะประมาณเนี่ยทุกคนค่ะ มันก็จะแตกเนาะ ทีนี้เขาก็จะมากินนะคะเดี๋ยว มาเด้อมาเด้อทุกคนเลย อืม มัน นัวมันแสบเด้อสิบอกให้ไปเริ่มกินกันเลยจ้า โอ้โห สวัสดีจ้า เริ่มกินกันเลยคอยพี่น้องเอ้ย หิวเนาะ กินแบบง่ายๆนี่แหละทุกคน นี่ ที่เฮ็ดไว้ อยากกินมาหลายวันแล้ว คลุกไปอย่างเงี้ยทุกคนคลุกให้มันเข้ากัน มื้อนี้ก็ไปเฮ็ดงานตามปกติค่ะ เข้างานหกโมงเช้านะคะ เลิกงานก็บ่ายสามครึ่ง ปวดขา อืม กระเทียม ชอบกินมาก กระเทียมปลูกอยู่สวนบ่ทันได้เป็นหน่วยอะ บ่ทันได้ลงหัวอยู่ อืม อืม กะว่าจะสอนเดือน พฤษภา คงจะไปได้แล้วล่ะทุกคน อืม น่าจะเป็นต้นเดือนค่ะ ต้นเดือนมิถุนา อะไรนะ อืม อืมมันง่ายๆ อืมชอบได้ อืม มา อืม แล้วกินแบบนี้ละ ชีวิตอยู่สกอตแลนด์ออมสินก็จะกินประมาณนี้แหละค่ะทุกคน บางมื้อก็จะกินไก่ บางมื้อกินหมู บางมื้อก็กิน น้ำพงน้ำพริก อืม ถ้าใคร เดินทางมานะ อย่าเอาปลาป่นมา เอามาเลยทุกคน เอามาได้ปลา ประเภทปลามาได้ อืม ปลาป่นนี่โอ้ย เวลาบ่มีกับข้าวกับน้ำนี่ ปลาป่นเป็นอย่างที่ตอบโจทย์และอร่อยที่สุดเลย กินกับผักกุมโอ้ย มันก็แซ่บ ผักกุมมันทันได้ปรุงยอดอยู่ อืม แห้งจะร้อยกระถินเนาะทุกคนเนาะโอ้ยมันก็แซ่บครับ อืม ชอบกินหลาย อืม อืม ข่อยแซ่บข่อยหิว อืม คลุกมันจังซี่ทุกคนนี่ คลุกมันจังซี่โลด กินแบบบ้านเฮา ว้ายถ้าข่อยบ่นี่นะข่อยคลุกมือเลยเด้นี่ข่อยคลุกมือแบบโอ้ มันได้อรรถรสมาก อืม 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 แซ่บหลาย อืมเจียม เลิกงานมา ได้แนวกินที่เราชอบนะ อืม มันฟินแฮง บ่เลิศบ่หรูแต่หมูเต็มจานนี่ก็แซ่บ อืม เอาทุกคน อืมมาเด้อทุกคน อืม มะตูม อืมโอ้ยไข่มะตูม เมนูข้าวมื้อจานอะ อืม สบาย กินง่ายคือทุกคน อืม แซ่บ อืม มาเด้อมาเด้อหมดจะพากันได้หยังกินข้าวกันแหน่ โอ้ยเลือดรู้คักมื้อนี้ข้อย ข้อยต้องเบิ้นข้าว กินถ้วยเดียวบ่พออืมอีหลี อืม มันแซ่บหลาย เอ้าทุกคน ส่ำนี้ก่อน อืม พ้อกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย